วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะสำหรับรูปแบบกิจกรรมในส่วนของการเข้าถวายสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ก่อนที่ในวันพรุ่งนี้รูปแบบของกิจกรรมจะเป็นการให้เข้าถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมศพนะคะตลอดทั้งวันที่เป็นวันเสาร์ด้วยวันหยุดค่ะที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงประชาชนทยอยเดินทางไปในพื้นที่ตลอดทั้งวันเพื่อผ่านจุดคัดกรองก่อนที่จะเข้าสู่ภายในพระบรมมหาราชวังเพื่อถวายสักการะค่ะ โดยเจ้าหน้าที่จากทุกภาคส่วนนะคะทั้งเจ้าหน้าที่จากสำนักพระราชวังกรุงเทพมหานครจิตอาสาพระราชทานหน่วยแพทย์พยาบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังคงอำนวยความสะดวกในทุกด้านอย่างเต็มที่ สำหรับวันนี้ค่ะก็เป็นวันสุดท้ายที่สำนักพระราชวังนะคะได้เปิดให้ประชาชนได้เข้าถวายสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ก่อนที่ในวันพรุ่งนี้จะเปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพหน้าพระโกศณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหรือว่าก็คือ แปดโมงเช้าถึง สามทุ่มนั่นเองค่ะ และในช่วงบ่ายวันนี้นะคะนายพิพัฒน์รัชกิจประการรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้ลงพื้นที่มาเพื่อที่จะตรวจสอบความเรียบร้อยในการเตรียมความพร้อมการอำนวยความสะดวกด้านต่างๆให้แก่ประชาชนในวันพรุ่งนี้ที่จะเปิดให้ประชาชนได้เข้าถวายบังคมด้วยค่ะ